หลักทั่วไปในการดูแลผู้ป่วยหรือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งในการเสียชีวิตที่นอกโรงพยาบาลนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยเราพบว่าเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งเลยของการเสียชีวิตในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องรู้หลักการเบื้องต้นในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้ได้รับอุบัติเหตุนะครับ เนื่องจากว่าในการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันมีส่วนของร่างกายที่สำคัญอยู่ ก็คือส่วนของคอแล้วก็ส่วนของหลังนะครับในการเคลื่อนย้ายอย่างไม่ระวังอาจจะทำให้มีการบาดเจ็บของคอหรือหลังเนี่ยเพิ่มเติมได้ ในกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมีส่วนต่างๆหลายส่วน ทั้งคอ ส่วนของเอว อก แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับการที่เราเคลื่อนย้ายอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะทำให้การแตกหักของกระดูกสันหลังเนี่ยบางส่วนเนี่ยไปกดทับเส้นประสาทหรือไขสันหลังทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดภาวะทุพพลภาพหรือการเสียชีวิตตามมาได้ เมื่อไหร่ที่เราควรจะต้องทำการเคลื่อนย้ายนะครับก็จะมีข้อบ่งชี้เบื้องต้นหกข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือในผู้ป่วยที่มีการสูญเสียความรู้สึกเช่นอาจจะซึมลงหมดสติไปนะครับโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นตามหลังที่ได้รับอุบัติเหตุ นะครับข้อที่สองคือผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บนะครับโดยเฉพาะเจ็บบริเวณของคอศีรษะใบหน้านะครับพวกนี้เราจะต้องระวังว่าอาจจะมีการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังบริเวณคอร่วมด้วยได้นะครับ ข้อสามก็คือในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นตามหลังจากการได้รับอุบัติเหตุเช่นอาจจะมีอาการชักนะครับอาจจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงหรือมีอาการชาของมือหรือเท้านะครับพวกนี้เราก็ต้องระวังว่าจะมีการบาดเจ็บที่ไปกดนะครับไขสันหลังหรือระบบประสาทที่มันผิดปกติตามมานะครับ ข้อที่สี่นะครับคือผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะมึนเมาเช่นอาจจะอยู่ในภาวะเมาสุรานะครับการใช้ยาเสพติดสารเสพติดต่างๆ หรือได้ยาบางชนิดที่จะกดความรู้สึกตัวข้อที่ห้าก็คือในผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วมีการบาดเจ็บของระบบอื่นๆอย่างรุนแรงนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราจะต้องระวังว่าเขาอาจจะมีการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังร่วมด้วยได้ นะครับแล้วก็ข้อที่หกก็คือในผู้ที่กลไกของการบาดเจ็บเนี่ยเป็นแบบที่มีความรุนแรงสูงเช่นอาจจะมีการเกิดพลิกคว่ำของรถนะครับการหลุดกระเด็นออกจากตัวรถนะครับหรือการตกจากที่สูงโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นที่สูงที่มากกว่าสามเมตรขึ้นไปหรือในบางครั้งเนี่ยกระโดดลงมาจากที่สูงลงไปในน้ำก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังว่าจะมีการบาดเจ็บของกระดูกคอหรือกระดูกหลังได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราจะต้องทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปนะครับก็จะมีสถานการณ์สามอย่างนะครับมีเหตุผลอยู่สามอันที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าสถานที่นั้นเนี่ยมันมีความไม่ปลอดภัยสูงเช่นมีไฟไหม้มีวัตถุระเบิดหรือว่ามีสิ่งที่เราคาดแล้วว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยนะครับอาจจะจำเป็นที่เราจะต้องทำการเคลื่อนย้ายผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยออกจากสถานที่นั้นโดยด่วนนะครับ อันที่สองนะครับก็คือในการที่เราจะช่วยผู้ที่รับอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าสถานที่นั้นๆเนี่ยมันดูค่อนข้างจะไม่เหมาะสมในการช่วยเหลือหรือเราไม่สามารถที่จะทำการช่วยเหลือในจุดนั้นได้เนี่ยเราอาจจะต้องทำการเคลื่อนย้ายผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยออกไปจากจุดนั้นเพื่อไปยังจุดที่มีความเหมาะสมมากกว่านะครับเช่นคนไข้ที่จมน้ำผู้ป่วยจมน้ำอุบัติเหตุจมน้ำหรือว่าในสถานการณ์ที่ติดอยู่ในรถนะครับเราจะต้องทำการเคลื่อนย้ายเขาออกมาอันที่สามนะครับก็คือในกรณีที่เราจะต้องทำการนำผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุนั้นเนี่ย ส่งไปที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลโดยด่วนต้องทำการเคลื่อนย้ายออกจากที่เกิดเหตุ ในการที่จะเคลื่อนย้ายเนี่ยเราจะต้องทำการประเมินอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่สองส่วนหลักๆที่เราจะต้องประเมินนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยก่อน ความปลอดภัยเนี่ยนะครับสิ่งแรกก็คือที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยมันมีความปลอดภัยพอไหมที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือ นะครับถ้าเราอยู่ด้านนอกนะครับแต่ที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีความไม่ปลอดภัยสูงเราก็อาจจะต้องคิดในเรื่องของการที่เราเองเนี่ยอาจจะได้รับการบาดเจ็บเพิ่มเติมไปด้วยหมายถึงเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกคนนึงไปด้วยดังนั้นเนี่ยเราจะต้องคอยอาจจะต้องระวังหรือในการตัดสินใจที่จะไม่เข้านะครับไปทำการช่วยเหลือ อันที่สองก็คือเรื่องของความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับหลายๆครั้งเนี่ยการที่ผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีเลือดนะครับมีสารคัดหลั่งบางอย่างออกมาฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวเราเองไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ทำการป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสมแล้วเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเนี่ยหลายๆครั้งก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปช่วยนะครับ ต่อไปก็คือการประเมินผู้ป่วยก่อนการยกเคลื่อนย้ายนะครับในหลายๆครั้งเนี่ยผู้ป่วยอาจจะจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือบางอย่างก่อนที่จะทำการยกเคลื่อนย้ายเช่นต้องทำการเปิดทางเดินหายใจต้องทำการหยุดเลือดที่ออกก่อนนะครับและในหลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลได้เช่นโทรเบอร์หนึ่งหกหกเก้านะครับเพื่อจะขอความช่วยเหลือให้ทีมงานพร้อมอุปกรณ์เนี่ยที่จะมาทำการช่วยณที่เกิดเหตุได้นะครับ